นอกเหนือจากฟอร์มอันยอดเยี่ยมของนักฟุตซอลไทยเมื่อวานแล้วนะครับกำลังใจเดี๋ยวสำคัญมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับการเดินทางไปเชียร์ของคนไทยเนี่ยอาจจะน้อยแต่ว่าเกมเมื่อวานเป็นเกมสำคัญนะครับก็มีกองเชียร์กลุ่มหนึ่งนะครับตัดสินใจซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางไปเชียร์ที่ไต้หวันติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยกุลโทครับ
กองเชียร์วัยเด็กสองหนูน้อยตะโกนร้องเพลงชาติไทยด้วยความภูมิใจอย่างสุดเสียงเพื่ออยากจะร่วมร้องไปกับนักฟุตซอลทีมชาติไทยเพื่อให้กำลังใจก่อนที่ทีมฟุตซอลไทยจะลงการแข่งขันในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด พี่อโนชาศรีดิสารกองเชียร์คนไทยที่มาอยู่ที่ไต้หวันกว่า สิบ ปี คือคุณแม่ของน้องโซดาและน้องเบียร์ที่ได้พาลูกทั้งสองคนมาร่วมเชียร์ทีมฟุตซอลไทยในทุกเกม เพราะนอกจากจะมาให้กำลังใจนักฟุตซอลไทยแล้ว อยากให้ลูกๆได้ซึมซับนักกีฬาไทยที่เสียสละมาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ และอยากให้ลูกๆมาร้องเพลงชาติเพื่อแสดงความภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย
อย่างน้อยเด็กๆจะได้ร้องเพลงชาติไทยเนาะให้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นใช่ไหมครับ ครับ อืม
อยู่ที่นี่มาตลอด
อยู่ที่นี่ค่ะพอดีว่าคุณพ่อทำงานที่นี่ก็ตามครอบครัว
อีกหนึ่งกองเชียร์ที่ติดตามนักกีฬาไทยไปทุกที่ นั่นคือน้าหลิม วิรุณวิเชียรวัฒนชัย สุดยอดกองเชียร์ไทยที่เปลี่ยนไฟล์บินด่วน เพื่อตามเชียร์ถึงขอบสนาม เพราะอยากจะให้นักฟุตซอลไทย ผ่านเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มกับคีร์กิสถานให้ได้
แล้ววันนี้เนี่ยตั้งใจว่าต้องเชียร์กับต้องเชียร์ร่วมกับกองเชียร์ไทยที่นี่ให้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นและเราก็ทำได้นะแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีคอนเซปต์ว่าไม่มีเหลือนะครับและกองเชียร์ไทยที่นี่โอ้โหสุดยอดมากนะครับมันเราชนะไปด้วยกันนะครับเดี๋ยว รอบแปดทีมนะฮะเจออิหร่านนะครับต่อไปฮะเราเจอใครก็ได้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ๆที่มาเชียร์ที่สนามครับเพราะเป็นกำลังใจให้พวกเราพวกเราเลยวิ่งเลยมีแรงกระตุ้นในสนามมากมากครับผม
นี่เป็นส่วนหนึ่งของกองเชียร์คนไทยที่ตามเชียร์ติดขอบสนาม เพราะในรอบแรกกองเชียร์ทีมไทยถือว่ามีมากกว่าทุกๆทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้ การมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองของนักกีฬาสิ่งสำคัญที่จะให้ประสบความสำเร็จนั่นคือกำลังใจจากทุกคนนะครับแน่นอนว่าในรอบแปดทีมสุดท้ายพบกับทีมชาติอิหร่านพวกเขาอยากจะได้กำลังใจจากแฟนๆทุกคนครับเกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงไทเปไต้หวันครับ